สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีพิจิกธาตุน้ำ อุปมาอุปไมยว่าฉันจะเป็นดอกไม้ให้เธอเสมอนะคะ เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงงูใหญ่นะคะ มาตามติดกันดูค่ะ ฉันจะเป็นดอกไม้ให้เธอเสมอนะคะ จากหนังสือที่อาจารย์ยุ้ยอ่านมาแล้วมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ อุปมาว่าเป็นดอกไม้ค่ะ พิจิกธาตุน้ำค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์นะคะ มีเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ ประสบการณ์นั้นมีอุปสรรคปัญหา เชื่อมั่นศรัทธาในตนก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เรียนรู้ที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ใจดีมีเมตตาเริ่มที่ตนเองก่อน นี้ตัวแทนของดาวเสาร์นะ เสาร์ เพื่อน เพื่อนฝูง การงานการสังคม การติดต่อ การสื่อสาร เสาร์ไปอยู่ในเรือนราหู พันธุครอบครัว โรงเรือนโรงงาน อสังหาริมทรัพย์ บ้านนะคะกงล้อหมุนเวียนมา ภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ที่เหลือลงมือทำค่ะ ใจดีเมตตา วัฏจักรการเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้ว เสาในเรือนราหูคู่มิตร ราหูคู่มิตรนั้นก็ไปพบกับปุตตะ ต้องเรียนรู้เริ่มทำอะไรใหม่ๆค่ะ สุขทุกข์รวยจนเป็นเรื่องชั่วคราวค่ะ ความรวยความจนเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ที่ความคิดนะคะ โลกใบนี้เป็นของเราได้เสมอค่ะ อังคารคือตัวแทนของชาวพิจิกเอง และเป็นดาวอังคารอริอุปสรรคปัญหา จะผ่านเข้ามาก็พบกับดาวศุกร์คู่มิตร ศุกร์นั้นก็คือ หุ้นส่วนเพศตรงข้าม ผันผวนปรวนแปรเปลี่ยนแปลงแล้ว มาเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง ให้ตนเองได้ หมุนกองล้อไปด้วยมือตนเองค่ะ อย่าปล่อยให้วันเวลาผ่านพ้นไปค่ะ กาลเวลาก็จะนำพาให้ได้พบกับการคิดบวกนะคะ ดาวอาทิตย์กัมมะนะเป็นตัวแทนของปุตตะนะ มีดาวอังคารอยู่ในเรือนปุตตะ เลือดลมกล้าแข็งขันขยัน กล้าคิดฝันอะไรแล้วลงมือทำ กัมมะอาชีพ มีงานใหม่เข้ามานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาก็แก้ไขได้ การลงมือทำ อาทิตย์สดใสรุ่งเรือง ก็ได้พบกับการสนับสนุนรุ่งเรืองค่ะ เตรียมพร้อมเฉลิมฉลองกับความยินดีก็เริ่มที่ตนเอง ตื่นเช้ามาสดใสนะคะ รื่นเริง มีอะไรใหม่ๆ พระอาทิตย์แต่ละวันขึ้นทุกวันนะคะ ไม่มีวันไหนที่พระอาทิตย์ทำหน้าที่ของตนเองค่ะ อ้าว ค่ะ สุขภาพ ยังไม่เข้มแข็ง ลุกขึ้นมาค่ะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะ ในดีมีเสียในเสียก็มีดีค่ะ มีทุกข์ก็มีสุข ปะปน คลุกเคล้ากันไปค่ะ เริ่มต้นใหม่ หายเจ็บป่วยไข้ การกระทำสำคัญที่สุดนะ การงาน แม้จะมีอุปสรรค ก็อยู่ที่กำลังใจสร้างขวัญขึ้นมาค่ะ ใจดีกับตนเองนะคะ อย่าทำร้ายตนเองค่ะ ทำบุญสุนทานให้ขวัญกำลังใจตนเอง ชีวิตจะ balance ลงตัวได้ ก็คิดบวกเข้าไว้ค่ะ เฉลิมฉลองความยินดีที่ยังมีลมหายใจอยู่ มีโอกาสได้ทำอะไรอีกมากมายบนโลกใบนี้ค่ะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ แคล่วคล่องว่องไวคล่องตัวค่ะ ชีวิตจะได้ทำอะไรลงตัวค่ะ มีโอกาสได้เริ่มต้น อ้าว นะ สุขทุกข์สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ อย่าปรุงแต่งมากค่ะ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ รู้คุณค่าของตนเองค่ะ อย่าลืมค่ะ ว่าเรามีดีที่ตัวเราเอง รักตัวเองให้มาก หาความสุขในแต่ละวันให้เจอค่ะ มองความจริงให้มากค่ะ อย่าปรุงแต่งค่ะ ไม่มีอะไรที่เราครอบครองได้ตลอดไปค่ะ เราทุกคนเติบโตได้ด้วยตัวเราเอง ไปดูเพื่อนบ้านหรือใครที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ฉันจะเป็นดอกไม้ให้เธอเสมอ อันนี้เป็นดอกไม้ให้ตนเองนะคะ อ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็ คนสวยคนหล่อคนงามมามีคู่แล้วค่ะ ใช้ชีวิต สุขสบาย มีคู่ครองคู่ เขาคนนี้ก็นะ ไม่ค่อยเอาใจกันนะคะ ผ่านไปแล้วค่ะ เป็นคนอีกถิ่นที่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่คนต่างถิ่นต่างแดนไกลค่ะ ด้วยรักคือรัก มีความรักก็ไม่แห้งแล้งนะ อังคารศุกร์นี้ ไปเริ่มผลิดอกออกผลสิ่งใหม่ๆแล้วค่ะ แม้จะผูกพันกันมาเก่าก่อน แต่ชีวิตสลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเข้าไปแล้วนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่ มีอดีตรัก ที่เป็นประสบการณ์ อืม ก็ยังคง เป็นอดีตนะคะคนเก่าในอดีตของชาวพิจิกค่ะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนของชีวิต ต้องเข้มแข็งเข้าไว้ค่ะเป็นคนมีเสน่ห์นะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ อังคารศุกร์พบเจอเจอกัน เริ่มตั้งหลักใหม่ได้ค่ะ ปรารถนาสิ่งใดวัตถุนิยมสิ่งของอดทนข่มกั้น โอกาสมาถึงแล้วชนะคนอื่นหมื่นแสนชนะใจตนนะสู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ลงทุน <coughs> การเงินการค้าได้ลาภผลมาอ่ะก็สบายแล้วนิ่งนอนใจแล้วค่ะ ให้ชาลีเอ็นเจอคำแนะนำนะคะ จอยถ้าเลือกได้เลือกจอยนะคะมีความสุขค่ะ อย่าให้ใคร มาขโมยความสดใสไปจากเรานะคะ Friendship set on fire Forget me not อย่าลืมฉันนะคะ ถ้าเขายังรักเราอยู่โอกาสก็เป็นของเราเสมอค่ะ แต่ว่าแต่ว่าสักวัน รองเท้าคู่โปรดก็จะกลายเป็นรองเท้าคู่เก่านะคะ พี่สันติสุขเกิดขึ้นที่ตัวเราค่ะ ค้นพบได้ที่ตัวเราเองค่ะ ยอมรับ ในสิ่งที่เป็นค่ะ